ครับผม
วันนี้จะมาปรึกษากูบอกกับพี่โต้งเพราะว่าเดือนที่เราถ่ายเนี่ยเป็นเดือนแห่งความรัก
ใช่แล้ว
กุมภาพันธ์ February สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยวาเลนไทน์นะ
ครับผม
ช่ำชองเรื่องความรักไหม
ผมเหรอ
โอบอยนอกจากน้องมินิที่พึ่ง
ผมอยากรู้ว่าคืออะไรมินิคูเปอร์คืออะไร
เอ้ย เรื่องนี้ถ้ารู้อะบ้านแตกคันเชียวแหละ
ไปซื้อรถให้
เอางี้เดี๋ยวจะไปซื้อนี่ดีกว่าไปซื้ออ
เรา เออ
c เซสซอรี่ให้น้องก้อยดีกว่า
แต่โกบอยแนะนำว่าอย่าเอาเป็นทองเลยเอาเป็นพวกอะไรว่าทองเงินทองอะไรที่ป่ะ
เอางี้เงินกูกูเลือกเองอย่ายุ่ง
อ๋อ
ช่วยออกไหมล่ะเฮียไปห้างเถอะยุ่งแบบ
ไม่เดี๋ยวเราไปให้ก้อยป่ะ
ไม่ต้องเจอ นี่ทำเล็บอยู่
เราจะเรา เราจะถือโอกาสนี้ลักหลับน้องลักหลับน้องนะ
สัก สัก
ได้ปะ
คือแบบ
ได้
เขาไปติดไอ้เรื่องลามกทะลึ่งตึงตังอะไรมาจากใครวะ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
ทางนี้ครับ
เขาเล่นปุ๊บผมเล่นตามเลยตอนนี้ผมรู้ อ้าวเล่นมา
สวีดัต
สวัสดี
นี่หายกระตัว
หัวกระต่าย
นี่หายกระตี
กระต่ายเดิน
อ่ะแต่วันวันนี้
ครับผม
วันนี้จะมาปรึกษากูบอกกับพี่โต้งเพราะว่าเดือนที่เราถ่ายเนี่ยเป็นเดือนแห่งความรัก
ใช่แล้ว
กุมภาพันธ์ February สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยวาเลนไทน์นะ
ครับผม
ช่ำชองเรื่องความรักไหม
ผมเหรอ
โอบอยนอกจากน้องมินิที่พึ่ง
ผมอยากรู้ว่าคืออะไรมินิคูเปอร์คืออะไร
เอ้ย เรื่องนี้ถ้ารู้อะบ้านแตกคันเชียวแหละ
ไปซื้อรถให้ มันยังไงกันเชียวไอ้เหี้ย
น้องมินิ
เหี้ยนี่ให้รู้ไม่ได้ไม่ได้
คนอื่นนะครับซื้อมินิกันทีสองล้านสามล้านแต่บอยสองหมื่นแปด
แต่ ทำไมถูกจังอ่ะมินิคันตั้งเริ่มเทิม
เอาของเขาขับแค่สองชั่วโมง
ตายแล้ว
แต่คิดหน่อยคิดหน่อยกูบอยคิดหน่อย
คิดว่า
วาเลนไทน์เนี่ยผมมีคนรักแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เปิดตัวไม่ถามจริง
ฮะ
เปิดตัวไม่ถาม
เราไม่ได้เปิดนั้นแต่เราก็ไม่ได้ปิด
มี
เปิดเผยไทม์ไลน์เลยถ้าเกิดใครดู YouTube นะครับวันแรกที่เจอกันเนี่ยคือคือแชร์โลมา
ครับ อ่า แชร์โลมา
อี พี สี่ ที่เขามาขึ้นรถอันนั้นคือเป็นวันแรกที่ได้คุยกันจริงๆเพราะว่า
ใช่ วันนั้นคุณต้องบอกด้วยว่าผมมันเป็นคนอยากให้เอามานะน้องก้อยอ่ะ
คุณอยากได้หรือผมอยากได้มาอ๋อโคบอยดูตั้งแต่ฮอร์โมน
ผมอยากได้ ผมดู
อ่าโคดูตั้งแต่ฮอร์โมน
ผมบอกไอ้มิกกี้ไอ้น้องคนเนี้ยมันมี character ว่ะมันน่ารักว่ะ
เออเออ หน้าตามันกวนดี
ชวนมาออก โลมาหน่อยดีไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่านั่นแหละมันกวนดี
นิกกี้ก็ยังเฉยๆนะโอ้โหแล้วจะบอกให้นะเมื่อก่อนนะนางคนตามไอจีนางนะแค่หกเจ็ดแสนนะ
เมื่อก่อนนะเจ็ดแปดแสน
ตอนที่มาทำมาแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นมหาอำนาจ
นี่
ตอนนี้คือเขาเป็นมหาอำนาจยูทูบ
ต้องยอมรับอะยอมรับจริง
แล้วเดือนนี้เป็น
จะบอกให้นะดาราดังๆนะ
อ่ะ
ดาราดังๆขอก้อยออกนะ
เยอะมาก
พระเอก
ทำเล่น
ตอน
พระเอกอะ
ไปนะ
นี้เยอะมาก
อย่างพวกพระเอกตามช่องตามอะไรอย่างเงี้ย
ดี เอ็ม มาหาน้องก้อยนะ
ใคร
พระเอกดังๆอ่ะพระเอกดังๆดาราดัง
ใครใคร
เอาแล้ว
ใครพระเอกอะไร
ๆอ๋อไม่ใช่พระเอกพระเอกนางเอกนางเอกแต่คุณปั้นเยอะนะคือเด็กๆอ่ะเขาปั้นมาเยอะนะ
เยอะมาก
บ้านใครมาบ้างอ้าวพูดเลย
อ่ะคุณโฟหนึ่งนะคนที่สองก็ เฟิร์นนะแต่พูดไม่ได้
อย่าพูดจะพูดชื่อใคร
ทำไม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา
ทำไมเฟิร์นทำไม
เอาเรื่องของเราดีกว่า
เออ
เอาเรื่องของเราดีกว่า
สามนะ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเขาด่า
อ๋อเหรอ
ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเป็นไม่อยากพูดถึงบุคคลที่สาม
ดับเบิลยู เจ ไม
เอาอีกแล้ว
ดับเบิลยู เจ ไม ก็ใช่นะ
เมื่อไหร่กูจะได้เข้าก้อยเนี่ย
ยัง
กูจะไปซื้อของให้ก้อยวันนี้
ยังก่อนยังก่อนเอายาวๆ
ห้างไปกี่ทุ่ม
ห้างปิดสี่ทุ่ม
พอกันนี้นะไอ้ไอ้เรื่องนี้เขาไปคุยกันแต่วันนี้กูจะซื้อของให้ก้อย คนอื่นไม่ซื้อไม่ได้กูซื้อให้ก้อย
นี่เห็นบอกว่า ดับเบิลยู เจ ไม ติดต่อมาน้อยใจแล้ว
เพราะว่า
บอยมึงไปอยู่ตัวไหนมาเนี่ยกูบอกว่ากู
แปด
จะซื้อของให้ก้อย
แปดเม็ดที่เมื่อกี้
แปดเม็ดเมื่อกี้ไงไอ้เหี้ยคิดตาขัด
แล้วคนละลูกค้าด้วยมึงสับกันไปหมดแล้ว
อ่ะซื้ออะไรให้น้องก้อย
อ้าวว่ามา
เออจะมาปรึกษาว่าจะซื้อให้ก้อยดี
ก็ใช่ตอนนี้คือช่วง
นี่กูว่ามึงหลงลูกค้ากันแล้วนะ
กุมภา
ลูกค้าเยอะเกินจนหลงกันแล้วนะ
กุมภาฟังก่อนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
สิบสี่กุมภา
ทำไม เฮ้ยทำไมมันดูกระเฮี้ยกระหือรืออะไรขนาดนี้วะ
วันวาเลนไทน์ เฮียแม่งรู้สึกมันดีจริงนะแปดเม็ดนะเฮีย
จะร้อนร้อนท้องใช่ไหม
ไม่จะมาปรึกษาว่าซื้อของให้ก้อยซื้ออะไรดีให้ก้อยทรงแบบน้องก้อยอะทรงแบบน้องก้อย
เออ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  เออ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 
อะคุณเบนซ์ดีกว่าคุณเบนซ์เขาก็เคยเจอน้องก้อยไหมเมื่อก่อน อะถ้าซื้อของให้น้องก้อยทรงแบบน้องก้อยซื้ออะไรดี
ยากจังเลยอะแต่เขาก็เป็นคนแต่งตัวเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าปะ
เสื้อผ้าปกติก้อยไม่เอาแบรนด์เนมเลย
กระเป๋า
กระเป๋าเคยซื้อแล้วเคยซื้อแล้ว
กระเป๋าสะพายอ๋อเอาได้แล้วกระเป๋าได้แล้วหมวก
ซื้ออะไรก้อยดีหมวกเคยซื้อแล้ว
แว่นตา
แว่นตายังไม่เคยซื้อแต่ก้อยเขาได้ฟรีบ่อย
อ๋อเออใช่วันนั้นเห็นอยู่ใส่
accessory accessory ไหมซื้อก้อย
สายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์ หรือเคสหรือเคสเคสกันรอย
ฉีกฉีก
เอาได้ไหมเราไปซื้อสายชาร์จได้ไหมล่ะวันนี้เอาไหมเอาสิ
ไม่มันจะไม่ได้ตังค์
เอาสิเอาสิเอาไหมซื้อสายชาร์จไหมไปไปซื้อสายชาร์จก็ได้
มันจะไม่ได้ตังค์ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ตังค์เอาเขาเรื่องเขาเรื่องกูพยายามถีบบอกกูดีดแล้วเนี่ยรู้ไหมไอ้เหี้ยมันไม่ได้โคตรดีดเลย
กูจะเข้าเรื่องกันฉีก
ไม่รู้มันขยันตรงไหนวะพี่โต้งรู้สึกมัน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 โอเค
มันร้อนทองนะ
เออมันมันร้อนโน่น
ไปขับลูกค้าแล้ว
เนี่ยเนี่ยเอาหัวแล้ว
เอางี้เอางี้นะจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวคุยกับกล้องเอา
เอาจริงๆมาน้องว่าน้องคิดว่าจะซื้ออะไรดี
คิดว่าจะซื้อไปซื้อก้อยครับเป็นคนที่ออกรายการบ่อยแล้วหลังๆเขาเป็นพรีเซนเตอร์เยอะ
ครับ
ลุคเขาเริ่มดูแพงเพราะเป็นพรีเซนเตอร์ตามห้องตามห้าง
ครับ
ถ่ายแบบเยอะ
อืมครับ
ครับ
เอางี้เดี๋ยวจะไปซื้อนี่ดีกว่าไปซื้อ
เออ
accessory ให้น้องก้อยดีกว่า
ผู้หญิงพวกนี้มันใส่ประจำนะเอาแบบที่มันใส่ประจำประจำนะ
เออแต่ accessory ก็ดีเวลาเขาใส่เนี่ยเขาจะได้นึกถึงเราไงเออเขาได้ใส่ทุกวันไง
ตรงไหนที่ใส่แล้วนึกนึกถึงคุณบ้าง
ข้อมือ
อ่ะถ้าข้อมือไม่ได้แหวนบ้างเออได้
แหวน
แหวน
แต่แหวนนี่ถามว่าคอยเป็นช่วงถึง
แต่ต่างหูต่างแต่แต่ต่างหูก็ผมชอบให้ต่างหูต้องให้ผู้หญิงนะน่ารักนะน่ารักนะเอางี้ถ้าซื้อให้น้องก้อยเนี่ยดีไซน์มันต้องแบบไม่เหมือนใคร
ทำไมอ่ะ เออ
ตอนนี้แถวแถวนี้อยู่ใกล้เซ็นทรัลบางนา
ใช่ออฟฟิศเราอยู่ใกล้เซ็นทรัลบางนากันด้วยแหละ
มีอยู่ร้านหนึ่งผมเล็งไว้อยู่
นะฮะ
เล็งไว้อยู่แล้วก็ดูหรูด้วยดูดีด้วยเป็นงานอาร์ตด้วยแล้วดูแพงด้วยแล้วผมว่าเหมาะกับก้อย
ครับ แต่โกบอยแนะนำว่าอย่าเอาเป็นทองเลยเอาเป็นพวกอะไรว่าทองเงินทองอะไรที่ป่า
เอางี้เงินกูกูเลือกเองอย่ายุ่ง
อ๋อ
ช่วยออกไหมล่ะเฮียไปห้างเถอะยุ่งแบบ
ไม่เดี๋ยวเราไปให้ก้อยป่ะ
ไม่ต้องเออ
อืมก้อยมันจะเอาไหมวะ
พี่ดีครับ ผมอยากจะหาเอ่อของขวัญวันวาเลนไทน์ครับ
ค่ะ
ให้สุดที่รักครับพี่
อ๋อได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ PRIMA เราจะมีโปรโมชั่นนะคะวาเลนไทน์นะคะ
อ่า
จะมีเป็น Infinity Love
ครับ Infinity Love เอางี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสองฝั่งมันแยกเป็นยังไงบ้างพี่ตรงนี้
ก็ถ้าฝั่งนี้จะเป็นของพิมเอ่อ PRIMA Diamond ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ
ครับ
E Color เลย เป็นเพชรแท้
เออ
ส่วนด้านนู้นก็จะใช้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วปกติเวลาเขาซื้อให้สาวเนี่ยเขาซื้ออะไรให้สาวกันในวันวาเลนไทน์
อ๋อ ด้านนี้เลยค่ะคุณนิกกี้ ตอนนี้เราจะมีจัดโปรโมชั่นนะคะ เป็น special set นะคะ ก็จะเป็นราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย นะคะเอ่อสาม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ขอโทษทีค่ะ
โอ้ยตกใจนะว่าสามพันเก้าร้อย ยิ้มแฉ่งเลยเมื่อกี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้คือเป็น special set
ใช่ เอ่อ ใช่ค่ะ ก็จะมีแหวนต่างหูแล้วก็จี้เป็นราคาพิเศษ พร้อมผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเลย
อ่าครับ
แล้วก็ของเราก็จะมีเป็น Infinity Love ที่ทำด้วยทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า ความหมายดีด้วยนะคะ
อ่า ความหมายคือ
แสดงถึงรักนิรันดร์รักไม่มีสิ้นสุด
โอ้โห
ค่ะแล้วก็เป็นเลขแปดมงคลก็แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวย
เหมาะมากบอย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับพี่
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับ
อ่าอย่างอย่างชิ้นนี้นะคะก็ใช้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือ Infinity Love
ใช่แล้วค่ะ เป็นราคาพิเศษเริ่มต้นนะคะ
อ่า
เก้าพันสองร้อยสี่สิบหก บาท อย่างถ้าเซตนี้ลูกค้าชอบเป็นงาน diamond นะคะ เป็น e-color diamond นะคะตัวนี้เป็นการฝังพิถีพิถันมาก
ครับ
จะเป็น special set ฝังด้วยเพชรแท้ตัวเรือนเป็น rose gold ค่ะ
เป็นไอไอตรงนี้เป็นเพชรแท้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็น rose gold
ใช่ค่ะ เป็นราคาพิเศษ
อ่า
special set เลย มีแหวนต่างหูแล้วก็จี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ มีชุดใหญ่กว่านี้ไหม
มีค่ะมีค่ะ
ให้ก้อยมันต้องเต็มๆหน่อย
ได้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นแหวนกำไลนะคะ แล้วก็ต่างหู ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พิเศษสำหรับคุณนิกกี้เลย
อ่า ต่างต่างกับชุดนี้ยังไงอะพี่
ค่ะ เอ่อด้วยด้วยเขาจะมีกำไลด้วยน้ำหนักทองจะเยอะกว่า แล้วก็น้ำหนักเพชรเยอะกว่า แล้วก็จะมีเป็นกำไลต่างหูแหวน
อ่าครับ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ ตัวเรือนเป็น white gold ค่ะ
จริงๆสวยทั้งคู่นะ อันแต่อันนี้ดูวัยรุ่นนะ
ใช่ค่ะอันนี้คุณก้อยก็ใส่ได้ค่ะ
ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม <laughs> อันอันนี้ก็น่ารัก
<laughs> น่ารัก แล้วก็รุ่นนี้เลยค่ะ เป็น Infinity Love ก็แสดงถึงความรักนิรันดร์นะคะ อย่างเป็นเอ่อเป็นเลขแปดมงคล ก็แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอะค่ะใช่
อ่า
ถ้าเอ่อต่างหูแล้วก็จี้นะคะสองหมื่นแปดพัน
อืม
ทั้งเซตนะคะ
ครับ
ใช่
แล้วไอ้ตรงตรงนั้นคืออะไรอ่ะพี่
อ๋อ รุ่นนี้จะเป็นเอ่อราคาพิเศษนะคะแหวนคู่เผื่อว่าคุณนิกกี้อยากใส่เป็นเซตคู่เลยอะค่ะ
ครับ
รุ่นนี้ก็ของเราก็จะเป็น diamond เป็นเพชรแท้ เป็นน้ำ E Color Diamond นะคะ มี cert สถาบัน เจ เอ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเซตแหวนคู่
ใช่ค่ะ อย่างเซตนี้อะค่ะ ทั้งแหวนผู้หญิงและผู้ชายเนาะจากปกติ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เราจัดโปรพิเศษเลย หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย
จากหนึ่งแสนเจ็ดพันเหลือ
หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย
เหลือหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะพร้อมผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน
ทุกอย่างผ่อนได้สูงสุดสิบเดือนทุกอย่างในนั้นพี่มาผ่อนได้หมดไหม
ได้หมดค่ะ ได้หมดเลยค่ะ ถ้าไม่ผ่อนลดเพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเงินสดลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดผมซื้อครบแสนเนี่ยมีอะไรพิเศษให้ผมไหม
เราก็จะมีโปรโมชั่นถ้าซื้อยอดซื้อสุทธิ หนึ่งแสน ต่อใบเสร็จนะคะ เราก็จะมีเป็นแพ็กเกจห้องพักโรงแรมบันยันทีกรุงเทพหนึ่งท่าน
อ่า
นะคะ แล้วก็พร้อมบัตรรับประทานอาหารที่ห้องนะคะ Vertigo มูลค่า หมื่น ห้าพัน
อ่าโอเค
ค่ะจำกัดสิทธิ์ห้าสิบท่านแรกค่ะ
ได้ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าระยะเวลาโปรโมชั่นเนี่ยคือหนึ่งกุมภา
ใช่ค่ะ
ถึงยี่สิบแปดกุมภาก็เหมาะสำหรับแบบเดือนเอ่อวันวาเลนไทน์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซื้อสินค้าทองนะครับแล้วก็อาร์ตลดสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
แล้วสินค้าเพชรนะครับลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุ้มมากนะโกบอยเพราะว่าถ้าเกิดซื้อทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยรับแพ็กเกจ Banyan Tree Bangkok
ใช่ค่ะ
Hotel หนึ่งคืนโหนั่นก็คือเป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่
ทำไมรู้อ่ะ
เมื่อก่อนเคยเคยไปเที่ยวอยู่ <laughs> ไม่บางทีมันต้องเปลี่ยนบรรยากาศสิแล้วก็มีนอกจากโรงแรมแล้วยังมี Experience Bangkok นี่เป็นไงสำเนียง Ultimate Rooftop Dining Experience ที่ห้องอาหาร Vertigo มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
โอ้คุ้มมาก ซื้อหนึ่งแสนเท่ากับได้ของฟรีมาอีกหลายหมื่นนะอ่างั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเซตนี้เท่าไหร่นะครับเซตนี้เท่าไหร่นะครับ
ถ้าเซตนี้ เซตนี้ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ห้าหมื่น อ่าเซตนี้เจ็ดหมื่นกว่า
ใช่ค่ะ
งั้นเอาเซตนี้ สองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันค่ะ
สองหมื่นแปดพันสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันยังมีงบอยู่
ยังมีงบ ถ้างั้นรับดอกกุหลาบเพิ่มด้วยไหมคะ
กุหลาบอะไรอ่ะ
ได้เดี๋ยวนุ้ยพาไปค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะและ
อ่าได้ได้ได้พี่นี่แต่ว่าผมถามผมถามเผื่อน้องๆได้ไหม
ค่ะ
น้องๆวัยรุ่นวันวาเลนไทน์ถ้าเขาอยากซื้อของขวัญให้กับแบบแฟนเขาแต่เขางบไม่เยอะมากอ่ะพี่พอมีแนะนำกับ เอฟ ซี ไหมครับ
อ๋อมีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงวาเลนไทน์เนาะเราก็จะจัดโปร special one price ให้เอ่ออย่างรุ่นนี้อะค่ะ จัดโปรพิเศษ หมื่นหกพันเก้าร้อย
จากเท่าไหร่อ่ะ
อ่าถ้าเป็นชิ้นนี้จาก สองหมื่น กว่าบาทค่ะ แล้วแต่ชิ้นงานเนาะแต่ว่าเราจัดเป็นราคาเดียวเลย หมื่นหกพันเก้าร้อย
หมื่นหกพันเก้าร้อยโอ้ยไอ้นี่เป็นแหวนแต่งงานได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ได้ค่ะบางทีลูกค้าแบบว่าอยากใส่ทุกวันใส่ติดนิ้วทุกวันใส่ทำงานอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะไปเป็นต่างหูสไตล์เม็ดเดี่ยวด้วย
ครับ เออ ครับอ่าเขามีโปรอยู่เลยนะครับที่พรีมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมื่นหกพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
สำหรับแบบ เอฟ ซี หรือว่าวัยรุ่นที่มีงบไม่สูงมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาซื้อของขวัญให้กับคนที่รักแบบหรูๆได้
ค่ะ
ถ้างั้นผมขอไปดูไอ้นี่หน่อยได้ไหมพี่
ดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ดอกกุหลาบนะให้น้องก้อยนะ
ได้เลยค่ะได้เลย
อ่าโอเคครับ
ได้ค่ะด้านนู้นเลยนะคะ นี่เป็น new collection เลยนะคะ
โอ้ เป็นดอกกุหลาบทองด้วยครับ
ใช่ค่ะคือเป็นทองแท้ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็
แพงไหมนี่
ไม่ไม่สูงมากนะคะเพราะว่าเราจัดโปรพิเศษอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าได้ดอกกุหลาบทองเฮ้ยก็เอาดิปกติผมซื้อดอกกุหลาบช่อนึงอะห้าหกพันแล้วก็แป๊บเดียวก็เน่าเอางี้ดีกว่าดอกกุหลาบทองเท่กว่าเอาเอานี่นี่
ได้เลยค่ะ
เอาครับเอา
ได้เลย
เอาครับพี่
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าวันนี้ผมซื้ออะไรให้น้องก้อยมั่ง
อ๋อได้เลยค่ะได้ค่ะ
ลองรวมๆหน่อยนะพี่นะ ไหนขอดูหน่อยสิครับว่าวันนี้ของของผมมีอะไรมั่งครับที่เลือกไป
ได้เลย ก็จะมีต่างหูแล้วก็จี้นะคะไม่ไม่ได้รวมสร้อยนะคะแล้วก็จะมีเป็นดอกกุหลาบใช่ค่ะ
เออสิริรวมเท่าไหร่ครับเบ็ดเสร็จ
อ่าพิเศษเลยสามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมผ่อน
ผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้
ใช่
หูผ่อนดีกว่าไปเครดิตหน่อย
อันนี้ไม่รับนะคะ
อย่าเล่นพี่บัตรเครดิตน้อย
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่ฝากรูดนะพี่แล้วถ้าเกิด เอฟ ซี เขาอยากซื้อเนี่ยสามารถไปซื้อแบบผมได้ยังไงมั่งพี่
ก็เรียนเชิญได้ที่ PRIMA ทุกสาขานะคะทั้งโรบินสันและเซ็นทรัลแล้วฝั่งพลาซ่าเราก็จะมีเกือบทุกห้างเลย
ครับ อืม
คุณลูกค้าสามารถมา service บริการนะคะ
ครับ
ล้างทำความสะอาดได้หรือว่าชุบทำสีได้
อืม
มีปัญหาอะไรก็คือแวะเข้ามาสอบถามที่ร้านได้นะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งมา
ค่ะก็คือถ้าเป็นงานประติมากรรมสุวรรณศิลป์นะคะ หรือว่าจะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า ก็จะมีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มงาน
อืม
diamond นะคะ เราก็จัดราคา special set และ one price นะคะ เริ่ม หนึ่ง กุมภาถึง ยี่สิบแปด กุมภานะคะ แล้วก็ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นกลุ่มงาน
ครับ
diamond
นะครับอ่าโอเคครับพี่ฝากใส่ถุงหน่อยนะครับแล้วก็รูดนะครับเดี๋ยวผมเอาให้น้องก้อยนะครับ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเอาของที่ซื้อนะครับมาเซอร์ไพรส์คุณก้อยกันนะครับวันวาเลนไทน์นะครับนี่ทำเล็บอยู่
เราจะเรา เราจะถือโอกาสนี้ลักหลับน้องลักหลับน้องนะ
สัก สัก
ได้ปะ
คือแบบมึงก็รู้ว่าเป็นคนรักลูกมึงก็ยังเล่นมุกอย่างนี้
บอกรักตอนหลับอ่าโอเคให้ได้ไหม
เขาไปติดไอ้เรื่องลามกทะลึ่งตึงตังอะไรมาจากใครวะรับอยู่รับอยู่รับรับอยู่รับอยู่ เอาของวันวาเลนไทน์มาให้จ้ะ
เหรอ
เอาไหมคุณครับนี่นี่เอาไหมคุณ
เฮ้ย คุกเข่าเลย คุกเข่าเลย
แหวน
เอาแล้ว
ถึงวัยแล้วถึงวัยแล้ว
ถึงว่า
ถึงวัยแล้ว
สามสิบยัง สามสิบก้อย
แกล้งนะแกล้งนะ
สามสิบสามสิบ
แกล้งยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
ช่วย concentrate กับการให้ของกูได้ไหม
เขากำลังโรแมนติก
กูกำลังโรแมนติกแจ๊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 ก พูดตีนอยู่นั่นน่ะนี่นี่อาดู
สรุปคืออะไร
ของมาเซอร์ไพรส์คุณครับอันนี้ก็คือ
อุ้ย คือ
ระวังนะ
อะไรอ่ะ
จี้จี้จี้ อี มุก
เขาได้ขำนะ
เออเขาชอบเขาชอบจี้อันนี้จี้
เขาขำนะ จี้จี้ให้เหรอคะ
จี้อันนี้จี้
อธิบายหน่อยจี้นี่คือความหมายมันคืออะไร
อันนี้มันเป็น rose gold นะคุณก้อยเป็น rose gold แล้วก็เป็นเพชร ที่เหมือนมองเหมือนอยากได้อะ <laughs> พี่อยากได้ปะ <laughs> ไม่ อ๋ออยากทำเล็บต่อแป๊บนึงนะพี่นะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวได้ทำจะได้ทำจะได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวได้ทำอันนี้จี้ เป็นจี้เป็นเพชรครับแล้วก็เป็นแบบ rose gold ไม่รู้ว่า
ความหมาย
คุณความหมายแล้วก็ความหมายก็คือเป็น Infinity Love ก็คือขอให้ เรารักกันแบบไม่สิ้นสุด Infinity รักกันนานๆนี่นี่มีอีกมีอีกมีอีกครับ
โอ้ยนี่อันแรกเหรอคะ
นี่ครับอันแรกครับนี่อันนี้เหมาะกับคุณครับคุณก้อยเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบใส่ต่างหู
ใช่ใช่ชอบมาก
ฮะ
นี่ผมซื้อต่างหูมาให้ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะอ๋อเป็นคอลเลกชันเดียวกันเหรอ
เป็นเป็น คอลเลกชันเดียวกันครับเป็น Infinity Love เป็น Rose Gold แล้วก็เป็น Diamond
ใส่ให้หน่อย
ช็อตนี้ต้อง slow แล้วแหละ
พี่เอาออกเป็นไหมนี่ เอาออกเป็นไหม
ออกไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยซื้อจี้ให้ใครมาก่อน คุณคนแรก คนอื่นให้แต่นาฬิกา
กูว่าไม่เล่นแล้วนะกูคิดแล้วคิดอีกว่ากูจะเล่นไหม
One thing they will promise, they're building you a throne. If only you had seen, they won't leave the truth alone. And now you can see the world.
เอาลงดี อ่า เดี๋ยวเป็นข่าว
โอเคใส่ไม่ยากครับ อ่า
ขอบคุณครับ
ครับครับ ชอบไหมครับ หมายถึงผมคุณชอบไหมครับหมายถึงผมคุณชอบไหมครับ
คือแบบนี้มากี่คน
มีไม่มีอีกนะมีอีกนะไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่เด่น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 เด่
ยังไม่หมดเหรอ น่ารักจังเลยครับ
แต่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 
น ดอกไม้คือดอกไม้สีทอง
ครับ
แต่เป็นทองจริงๆนะนี่ให้
นี่ทองจริงนะหนู
ให้น้องนะให้
เหรอ
ก้อย
น้องครับให้น้องครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
คือคือเงี้ยคือเอาไปประดับบ้านเอาไปมัน
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
ความรู้สึกดีแล้วก็วาเลนไทน์เนี่ยทองเนี้ยเบอร์มันอยู่ได้ยาวนะน้องก้อย
บอกความรัก เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ดอกไม้อะดอกดอกไม้จริงๆอ่ะสองสามวันมันก็เหี่ยว
ใช่
จะให้ดอกไม้ทองดีกว่าแล้วราคาพอกันเลย
มอบได้
ราคาไม่ได้แพงกว่าดอกไม้ที่มันช่อๆนะงั้นบ้างคุณ
เหรอ
happy ไหม
น่ารักมากเลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้หนูซื้อคืน
ครับงั้น เฮ้ยได้เลยงั้นเดี๋ยวให้คุณทำเล็บต่อนะโอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนัค่
คร บ
ครับน้อง
ะ
เอ
ก้อยเออ
อ อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี นะครับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะครับที่จะมอบให้กับคนที่เรารักหรือว่าอยากจะมอบให้กับแฟนเราหรือมอบให้กับพ่อแม่ครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทองเพชรจิวเวลรี่ให้กับคนที่คุณรักนะครับต้องมาที่ร้านพรีมาทุกสาขาทั่วประเทศนะครับตอนนี้เขามีเจ็ดสิบสาขานะทั่วประเทศนะครับแล้วก็เขาก็มี special promotion พรีมา Infinity Love สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อที่หนึ่งคือระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับสินค้าทองแล้วก็อาร์ตลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสินค้าเพชรลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สองนะครับเมื่อซื้อสินค้าเครื่องประดับเพชรยอดสุทธินะครับ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับรับนะครับแพ็กเกจ Banyan Tree Bangkok Hotel หนึ่งคืนยังไม่พอนะครับยังพร้อมรับ Experience Bangkok โหรอเรือรอเรือกู Experience Bangkok นะครับ Ultimate Rooftop Dining Experience นะครับที่ห้องอาหาร Vertigo มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทฟรีเลยจำกัดสิทธิ์นะครับที่ห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับสอบถามโปรโมชั่นพิเศษนะครับได้ที่ร้านพรีมาทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ Official Prima Thailand นะครับหรือว่า Facebook Prima Thailand เข้าไปกดไลค์ไปกดตามมาก่อนแล้วก็ไปถามได้ หรือว่า ไอ จี Prima Thailand นะครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะครับ ขอบคุณ Prima มากนะครับ เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ขอไลค์เยอะๆ อยากให้ขึ้นเทรนด์กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าอยากให้ก้อยซื้ออะไรให้ผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ